Girlfriend, you gotta learn to fight.
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARG กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับรายการปั้นทีมแจกกันอีกแล้วนะฮะ ก็เป็นปั้นทีมแจก อี พี ที่สามแล้วนะครับผมนะสำหรับในคลิปนี้นะฮะ ใน อี พี นี้เราก็ได้การ์ดมามากมายผมนะ สัปดาห์นี้นี่คือผมดองมาเจ็ดวันเต็มๆเลยนะ ไม่ขาดไม่เกินเลยครับผม เดี๋ยวเรามากดรับกันเลยครับผมนะ รับทั้งหมดไปเลยครับ ไป ผมก็รอวันนี้มานานนะผม <laughs> คือผมชอบมากนะเปิดการ์ดดองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบฟินนะ เวลาเปิดได้ตัวดีๆเนี่ย นี่ผม การ์ดเราตอนนี้ก็ประมาณนี้นะ นี่แล้วผม เดี๋ยวดูการ์ดนักเตะดิ เยอะปะ นี่ฮะ ก็น่าจะเยอะเอาเรื่องอยู่ฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ เรามาเปิดที่การ์ดเงินกันก่อนเลยฮะ ก็เมื่อกี้ผมเผลอไปกดการ์ดหกล้านไว้ผมนะ ตังจากหกล้านก็เลยเป็นสิบสองล้านนะ เดี๋ยวเรามาเปิดต่อเลยฮะ การ์ดห้าล้านนี่เลยครับผม เปิดจากมากไปน้อยนะ อี พี นี้ <laughs> โอเคครับ ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดล้านแล้วตอนนี้นะ เฉพาะเงินนะ แล้วก็การ์ดสองล้านอีกเจ็ดใบครับ เป็นสิบสี่ล้านนะ ได้มาสามสิบกว่าล้านแล้วครับ แล้วก็การ์ดหนึ่งล้านนะผม สี่สิบเจ็ดล้านครับตอนนี้ เกือบห้าสิบล้านแล้วนะ ได้มานะ แค่การ์ดเงินนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเปิดการ์ดสุ่มให้หมดก่อนครับ สี่ใบครับอันนี้ ได้มาล้านเก้านะฮะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับผม ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ แล้วก็การ์ดนี้ครับ นี่โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย what <laughs> ยี่สิบล้านออกครับผม เฮ้ย เอาว่ะ แค่ตังตอนนี้ก็เจ็ดสิบล้านแล้วครับ อี พี นี้มีแววครับผม <laughs> มีแววรวยอีกแล้วฮะ เปิดต่อครับผม ยี่สิบล้านออกเฉยเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ช็อกไปชั่วขณะ ตอนนี้ตังก็เจ็ดสิบสองล้านแล้วนะ การพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยเปิดนะผม นิดเดียวนะ การพวกนี้ ไปเป็นที่แพ็คนักเตะกันเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดจากพวกการ์ดเจ็ดแปด การ์ดเจ็ดสองนี่ผมจะไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราเปิดจากพวกเอ่อการ์ดเจ็ดสองเอ้ยไม่ใช่ดิ การ์ดเจ็ดสิบสองอันนี้ดีกว่าครับผม <laughs> ว่าพูดอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ไปกันเลยฮะ เปิดทีเดียวรัวๆเหมือนเดิมฮะ ไป การ์ดเจ็ดสองนะ โอ้ไม่เดินเลยว่ะ เบอร์เก้านะ เบนเซม่า คุณคาริมก็มาว่ะ <laughs> มาต่อกันที่ multi-class เจ็ดสิบห้าบวกครับผม ไป แปดใบ วิ่งมาหน่อยมา โอ้โห ไม่วิ่งอีกแล้วครับ เปิดตังค์ได้เยอะแล้วมันจะไม่วิ่งเลยเหรอวะ <laughs> อย่าบอกว่าใช้ดวงหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มัน walk out เป็นเออมาควินยอสแต่ว่า ตรงนี้เป็นซอนฮึงมิน อะไรของมันวะ <laughs> เฉยเลยครับ โอเคผม มาต่อที่การ์ดเจ็ดสิบแปดบวกนะ multi-class เหมือนเดิมครับ สิบใบรวด ไป วิ่งหน่อย เฮ้ย ยังไม่วิ่งเลยวันนี้ โอ้โห เดินก็ไม่มีเลยนะ เลโน่ครับผม เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ยแบบนี้มันจะเจ๊งไม่ได้นะ มึงให้ตังกูเยอะแล้วมึงจะให้การ์ดนักเตะกูแบบกากๆแบบนี้ไม่ได้ <laughs> เว็บต่อดีกว่าครับ อีกสิบใบนะ ไป วิ่งมาเถอะ ขอร้อง โอ้โห เดินว่ะ แค่เดินว่ะ ใครวะเนี่ย อิตาลี กองหน้า เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มันเม็กซิโก อิตาลีบ้าอะไรล่ะ <laughs> ลุยฮันเดสครับผม ก็ล้านเก้านะ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ถึงล้านสักตัวครับผม แย่ว่ะ อี พี นี้โคตรแย่เลยครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ อี พี นี้ ต่อไปเอาเป็นการ์ดเอ่อเจ็ดสองอันนี้ครับผม เฮ้ย ทำไมผมลืมเห็นการ์ดนี้วะ <laughs> การ์ดนี้มันกากสุดแล้วนะ ไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผม เปิดไปครับ สามใบรวด ตำนานวิ่งมา โอ้โห เหมือนเดิม skip ไป มาร์กอสอลอนโซ่นะ แล้วก็การ์ดเจ็ดแปด จี อาร์ ครับผม ไป จี อาร์ วิ่งมา โอ้โห ยับครับ อี พี นี้ยับมากบอกเลย <laughs> ดวงผมหมดแล้วมั้งเนี่ย เปิดตังค์ได้ ยี่สิบ ล้านนี่คือหมดแล้วแหละ ผมว่านะ อี พี นี้คงจะได้แค่นี้เลยครับ <laughs> โอเคครับผม เรามาต่อที่การ์ดนี้กันเลยฮะ การ์ดแปดสิบนะ มี โอ้โห ยี่สิบ ชิ้นเลยนะ อันนี้น่าลุ้นครับผม ไป ขอวิ่งหน่อยเถอะ ขอร้องละ โอ้โห ยังเดินอีกอยู่นะ ใครวะเนี่ย อาร์ ดับเบิลยู ริยัตมาเรส โอ้ย เซ็งว่ะ เฮ้ย แต่ว่าหลักล้านสองตัวครับผม ก็ได้อยู่ครับผม ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะอันนี้ อีกสิบชิ้นฮะ ไป โอ้โห อันนี้ไม่เดินเลยด้วยซ้ำฮะ ซันเชส โอ้โห อันนี้ สุนัขไม่รับประทานครับผม โคตรแย่เลยครับ มีอะไรอีกวะเนี่ย เอาเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันครับ ปีไลท์กับ ปี เอ็น เอช ดี นะ มันถูกนะ ไป โรนัลโด เอ็น เอช ดี โอ้โห โรนัลโด ขอโรนัลโดให้อะไรกูเนี่ย กองหน้าวะ ลุยซัวเรส <laughs> ขอโรนัลโดได้ซัวเรสฮะ อีก อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ดาวิดซีแมน ตำนานสองตัวเลยนะ แต่ตำนานปีกากฮะ ต่อมาเอาเป็นการ์ดนี้นะผม แพ็คนักเตะ แปดสิบสาม รวมทีทีนะ ไป โอ้โหยังไม่วิ่งนะฮะยังไม่มาอีกนะ ใครวะเนี่ยสเปน กลางรุกอิสโก้โอ้โหล้านเดียวเท่านั้นนะ สักหลักสี่ล้านขึ้นไปผมก็ดีใจแล้วแต่ว่ามันมันให้ล้านเดียวเลยนะ <laughs> โอ้ โคตรแย่เลยครับ อี พี นี้ เอาอะไรต่อดีวะเนี่ยอันนี้แล้วกันฮะ ขอตำนานเถอะยังไม่เคยเปิดได้เลย มานับพร้อมกันเผื่อตำนานมานะขอลุ้นนิดนึงครับการนี้ สาม สอง หนึ่งไป run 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 ครับเฮ้ย ที บี ป่ะโอ้โห เห็นเรารันแล้วเป็น ที บี นี่คือแบบ โคตรเซ็งว่ะ โทนี่โครสนะสิบล้านพอดีเป๊ะ เกินมาแสนหนึ่งไม่นับ โทนี่โครสโทนี่โครสเฮ้ย หลักล้านเยอะใช้ได้ผม ก็นะได้มาประมาณ สิบเจ็ดล้านแล้วครับอันนี้ ต่อไปเอาเป็น เอ่อ การ์ดนี้แล้วนะผม การ์ดไลท์แปดสิบห้านะมีใบเดียวเท่านั้นฮะ ไป เดินอีกแล้ว ลิเวอร์พูลด้วย ฟันไดแน่นอน ชัวร์ป้าบ โอ้โหแพงอยู่นะฟันไดอะ ได้อยู่ครับอันนี้ มาต่อที่การ์ดนี้ผมการ์ดแปดสิบสามนะ ที ทีใบเดียวด้วยไม่ได้ดิ ที ทีอย่างเดียวด้วย ที ทีใบเดียวบ้าอะไรล่ะ <laughs> โอเคครับผม อันนี้น่าลุ้นมาก นับอีกครับผมนับสามอีกครั้งหนึ่งฮะ สาม สอง หนึ่งไป ใคร โอ้โห เซ็งจัดจัด เยอรมันอีกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิมันเบลเยียมนี่หว่า <laughs> ผมหลงอีกแล้วฮะ คลิปที่แล้วก็หลงนะ <laughs> เยอรมันกับเบลเยียมนี่คือธงสีเดียวกันเลยครับผมแต่ว่ามันคนละแนวนะ ลายอะลายมันคนละแนวกันเนี่ยครับผมเยอรมันมันจะเป็นแบบนี้นะแบบแดกเลอร์เนี่ยฮะแต่อันนี้มันเป็นแนวตั้งนะเบลเยียมนะ แพ็คนี้ก็เหมือนเดิมครับผมกาก กากโคตรๆเหลืออยู่สี่ใบครับผมตอนนี้ เอานี้ก่อนเลยฮะ ที ที top สามร้อยนะ หนึ่งใบไป โอ้โห ใจคอ จะไม่วิ่งให้สักใบเลยหรือไงวะเนี่ย เมมฟิสเดอะปายนะ มาต่อที่มิคลาสครับผมมิคลาสแปดสิบสามนะ จี อาร์ ครับผมรวม จี อาร์ นะ ไปครับผม จี อาร์ วิ่งมา เดิน จี อาร์ หรือเปล่า จี อาร์ ครับผม ใครโครเอเชีย ซี เอ็ม เฮ้ย โควาซิตนี่คือแพงอยู่นะ เจ็ดล้านเก้าเลยนะ stat ก็เยอะนะเนี่ย เลี้ยงบอลเก้าสิบสี่ครับตัวนี้น่าใช้นะผมว่านะ แล้วมันอยู่มาดริดด้วยนะแต่ตอนนี้เชลซียืมตัวไปครับผม แต่ผมก็ไม่ใช้อยู่ดีนะ <laughs> โอเคครับมาต่อกันที่การ์ดความหวังของเราแล้วครับจังหวะนี้นะเหลืออยู่สองใบละถ้าไม่วิ่งในสองใบนี้นี่คือเจ๊งครับผม อี พี นี้นะ ถึงเราจะไม่ได้เติมก็เถอะแต่ว่าเราก็เสียค่าไฟออนมานะก็ถ้าไม่วิ่งนี่คือเจ๊งครับผม โอเคผมเปิดทีละใบครับอันนี้ ไปใบแรก วิ่งมา โอ้โหเดินอีกแล้วฮะ เดินก็ขอแพงๆหน่อยแล้วกัน ทีมอะไรวะเนี่ยประเทศอะไรวะเฮ้ย โกโลวิน มึงใครมึงทีมอะไร เฮ้ย การสุดท้ายผม ขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะการนี้ นับห้าเลยกันครับผมอันนี้ <laughs> นับห้าเลย ลุ้นโคตรๆครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป มาครับผม โอ้โห เฮ้ย ไม่ถึงล้านเลยด้วยซ้ำนะ แปดห้ามันก็ให้แปดห้าจริงๆว่ะ เฮ้ย โอเคผม อี พี นี้ เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันดีกว่าผมว่าได้มาสักประมาณเท่าไหร่นะ นักเตะฮะ นี่ครับผมแพงสุดโทนี่โครสนะสิบล้านเท่านั้นเนี่ย ผมว่านะ อี พี นี้ได้มาไม่น่าจะเกินเอ่อห้าสิบล้านนะผม ตีประมาณไว้เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่นักเตะขายออกกันดีกว่าผมนะว่าจะได้มาสักกี่ล้านครับผม เดี๋ยวเราเจอกันตอนนั้นเลยฮะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นักเตะก็ขายออกเกือบหมดแล้วนะ ผมก็ไปกดรับมาบ้างแล้วครับนะดูจากตังค์ครับผมตอนนี้มีร้อยกว่าล้านแล้วนะ ที่รับเพราะว่าถ้าไม่รับคือมันขายไม่ได้นะนักเตะมันเยอะนะฮะเดี๋ยวเรามากดรับที่เหลือกันเลยครับผม ไป ได้มาอีกสิบสามล้านนะฮะกดไปครับ โอเคฮะตอนนี้ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านนะสำหรับ อี พี นี้นะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับผม <laughs> คือผมหวังแบบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านขึ้นอะไรแบบนี้นะแต่ว่า อี พี นี้มันแบบเปิดนักเตะได้น้อยนะก็ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเรามาซื้อนักเตะกันดีกว่าฮะดูก่อนนะผมว่าเราขาดตำแหน่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูที่ทีมก่อนฮะตอนนี้ผมว่าผมอยากจะเสริมกองหลังกับแบ็คให้ครบก่อนนะฮะ เหลือ ซี บี กับแบ็คขวาผม ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันก่อนนะผมนะว่าเราซื้อใครได้บ้างนะฮะผมอยากได้เอียโร่มากเลยแต่มันแบบมันไม่มีขายว่ะ ปีนี้ก็ไม่มีนะ เอาเป็นคานาวาโร่ก่อนเลยครับถ้างั้น ตัวแรกนะ ซี บี ครับผม ไป คือผมคิดว่าผมจะซื้อเอียโร่มายืนเป็น ซี บี แล้วเอารามอสไปเป็นแบบแบ็คขวาไงแต่ว่าเอียโร่มันแบบมันไม่มีขายจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะลองแบบตั้งไว้ก่อนก็ได้นะผมว่าเนี่ย ตั้งสูงไว้เลย โอเคครับ ตอนนี้เหลืออีกสี่สิบสี่ล้านฮะ เอาเป็นตำแหน่งกลางรับแล้วกันครับผม คาเซมิโร่นะ เราเน้นเกมรับ คาเซมิโร่ก็ไม่มีขายเลย <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเป็นเอ่อ งั้นเอา โมดิตก็ไม่มีอีก โอ้โห มึงมีตัวอะไรบ้างเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าตั้งรับไว้ก่อนแล้วกันครับผมนะ <laughs> คือมันไม่มีขายผมนะตอนนี้นะ เดี๋ยวตั้งรับไว้เลยแล้วกัน สามสิบสามล้าน จัดไป โอเคผมตอนนี้ตังค์ก็เหลือสิบล้านแล้วนะ ตอนนี้เราก็ซื้อนักเตะมาเพิ่มอีกสามตัวนะฮะ แต่ว่าอีกสองตัวนี่คือ ยังซื้อไม่ได้ผมนะ มันไม่มีขายนะ ต้องรอคนลงขายก่อนฮะ เดี๋ยวเราไปเอาคานาวาโร่เข้าทีมก่อนนะผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะ ทีมเรา ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวผม แล้วก็อีกสองตัวในตลาดนะ ที่ยังซื้อไม่ได้นะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะสำหรับทีมเรอัลมาดริดยุคกาลาติกอสของเรานะฮะ ก็ต้องรอดูเลยครับว่าเราจะใช้เวลาอีกกี่สัปดาห์นะ กว่าทีมจะครบนะฮะ ก็รอกันหน่อยนะครับผมนะ ถ้าใครรอร่วมกิจกรรมอยู่นะ มันต้องใช้เวลากันนิดนึงนะฮะ ต้องเข้าใจด้วยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เอาไว้มารอดูกันครับผมว่าคลิปหน้าเนี่ยจะได้นักเตะมาเพิ่มอีกสักกี่ตัวนะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง ARG แล้วก็แฟนเพจ ARG ใน Facebook กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ